พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้ากรณีขุน ชานนท์อัครชาตะอายุสามสิบเอ็ดปีดาราหนุ่มขับรถชนนางสาวปรารถนาแก้วโรจนะประเสริฐผู้ช่วยพยาบาลโดยเหตุเกิดในพื้นที่สน.หัวหมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีรวมสี่ข้อหาได้แก่ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย ข้อหาใบอนุญาตขาดต่ออายุข้อหารถไม่เสียภาษีได้ทำการเปรียบเทียบปรับแล้วสามข้อหาโดยเปรียบเทียบปรับจำนวน สองพัน บาทส่วนอีกข้อหาคือไม่ทำพรบคุ้มครองบุคคลที่สามเกิดรถเฉี่ยวชนไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนัดไปฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือในวันที่สามพฤษภาคมนี้ โดยหลักการกรณีการตรวจแอลกอฮอล์ล่วงเลยเกินมาหกชั่วโมงจึงไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกรณีตกลงกันเองเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทราบเรื่องจึงเกิดความยากลำบากพยายามถ่ายภาพถ่ายคลิปแล้วมาลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อนเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความสับสนจากคนหาประโยชน์จากกรณีดังกล่าว